สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่านักประวัติศาสตร์แจงดราม่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงกระทบมรดกโลกอยุธยา เนื้อหาใจความนะครับนายเทพมนตรีลิมปพยอมซึ่งเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และเป็นนักเทววิทยา เทพมนตรีเนี่ยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในหัวข้อมรดกโลกอยุธยาสอง ซึ่งมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับ เทพมนตรีบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดในโลกโซเชียลเข้าใจแบบมั่วๆนะครับ เรื่องของสถานีรถไฟความเร็วสูงกรณีมรดกโลกอยุธยา แล้วก็ไปหยิบยกเอามรดกโลกสี่แห่งที่ขึ้นทะเบียนเฉพาะตัวอาคารสถานเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นมรดกโลกประเภทเมืองประวัติศาสตร์และบริวาร เปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ย มันผิดฝาผิดตัวกันนะครับ เป็นความเข้าใจที่ผิดพลาดแล้วก็เตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่เลยเพราะมีผู้แชร์ข้อความไปเป็นจำนวนมากยากที่จะแก้ไขได้ คืออย่างนี้ครับหนึ่ง ประการที่หนึ่งปราสาทเฮมิจิในเมืองเฮมิจิซึ่งมีอายุกว่าหกร้อยปีเป็นมรดกโลกที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าชินกันเซ็นสถานีฮิเมจิเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ประการที่สองวัดฮิกาชิฮงกินจิเนี่ยอายุกว่าสี่ร้อยปีก็เป็นมรดกโลกเช่นเดียวกันอยู่ที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นอยู่ห่างจากสถานีรถไฟเกียวโตซึ่งเป็นสถานีรถไฟชินกันเซ็นเพียงแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ประการที่สามครับโคลอสเซียมอายุ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าปีเป็นมรดกโลกอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี ตั้งอยู่ห่างจากสถานีรถไฟความเร็วสูงโรมาเทอร์มินีเพียง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้น ประการที่สี่ครับพระราชวังแวร์ซายอายุสี่ร้อยกว่าปีเป็นมรดกโลกอยู่ที่เมืองแวร์ซายประเทศฝรั่งเศส อยู่ห่างจากสถานีรถไฟ อาร์ อี อาร์ เพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ สถาปัตยกรรมที่เป็นอาคารเฉพาะทั้งสี่แห่งเนี่ยมันคนละอย่างกันคนละประเภทกับอยุธยาเพราะฉะนั้นจะเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยไม่ได้นะครับทั้งขนาดและก็ความสำคัญ อาคารเหล่านี้แต่เดิมอยู่ในเมืองนะครับอยู่ในชุมชนแต่มรดกโลกอยุธยาเนี่ยคือเมืองระดับมหานครเมืองระดับราชธานีดังนั้น ในทะเบียนมรดกโลกเนี่ยจึงใช้คำว่าอยุธยา Historic City ขอบเขตของมรดกโลกแห่งนี้จึงมีพิกัดดาวเทียมเป็นละติจูดและลองติจูด การบริหารจัดการมรดกโลกจึงแบ่งออกเป็นสามโซนด้วยกันโซนที่หนึ่งคือโซนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยามีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ไร่ แล้วก็ขยายเพิ่มเป็น สามพัน ไร่คงเหลืออีก หนึ่งพัน ไร่เป็นสถานที่ราชการตลาดเช่าและก็หน่วยงานราชการอื่นๆโซนที่สองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าโซนกันชน คือส่วนที่ห่อหุ้มโซนที่หนึ่งเอาไว้ซึ่งก็น่าจะหมายถึงนอกเกาะเมืองหรือว่าไกลกว่านั้นเพราะว่าวัดสำคัญสำคัญนอกเกาะเมืองอยุธยาเนี่ย มีฐานะเป็นมรดกโลกสำคัญนะครับอย่างเช่นวัดชัยวัฒนาราม วัดพุทธไทยสวรรค์วัดพนัญเชิงอย่างนี้เป็นต้น รวมถึงเขตที่เรียกว่าอโยธยาแล้วก็สถานีรถไฟอยุธยา โซนที่สามครับเป็นโซนบริหารจัดการจะมีขอบเขตขนาดกว้างใหญ่ตามตำแหน่งดาวเทียมที่ระบุเป็นพิกัดห่อหุ้มทั้งสองโซนข้างต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การยกตัวอย่างมรดกโลกที่ประกาศเฉพาะตัวอาคารเอามาใช้กับมรดกโลกอยุธยาซึ่งเป็นเมืองประวัติศาสตร์และบริวาร จึงเป็นเรื่องที่ผู้เขียนเนี่ยไม่ได้มีความรู้เรื่องมรดกโลกดีพอนะครับดังนั้นจะหาความรับผิดชอบได้อย่างไรล่ะครับจริงไหมครับ สถานีรถไฟฟ้า ความเร็วสูงเนี่ยจึงมีผลกระทบและก็ผ่ากลางมรดกโลกอยุธยาเพียงแต่ยูเนสโกถ้าจะเตือนก็คงต้องใช้มาตรการตามอนุสัญญาด้วยการแขวนให้อยุธยาเป็นมรดกโลกอันตราย เหนื่อยครับ